ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ Sport and Equipment นะคะ อยู่ใน Unit 2 นะคะ นักเรียน Unit 2 คือเรื่องของ Play Safe ถ้านักเรียนลองเปิดหนังสือเรียนนะคะ ของชั้นป .6 นะคะ นักเรียนจะทำไมคะ บทที่ 2 นักเรียนจะเห็นเป็นเรื่องของกีฬาเนาะนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน Sport นะคะ SPORT นะคะ Sport คำนี้นะคะ แปลว่ากีฬาเนาะ ส่วน Equipment EQUIPMENT คำนี้นะคะ equipment แปลว่าอุปกรณ์นะคะ อ่ะ มาดูหมวดแรกก่อนนะคะ sport นะคะ ก็จะมีกีฬาชนิดต่างๆนะคะ คำแรกค่ะ swimming นะคะ ก็คือว่ายน้ำ surfing ก็คือการเล่นอะไรคะ โต้คลื่นนั่นเอง diving อันนี้แปลว่ากีฬาดำน้ำเนาะ ต่อไป fishing ก็คือการตกปลานั่นเอง dancing ก็คือการเต้นนะคะ การเต้นรำ โยคะ หรือถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าโยคะ ถูกไหมคะ ต่อไป skiing ก็คือการเล่นสกี skateboarding ก็คือทำไมคะ การเล่นสเก็ต เทนนิส ก็คืออะไรคะ กีฬาเทนนิส รักบี้นะคะ ก็คือกีฬารักบี้นั่นเองเนาะ บาสเกตบอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล horse riding อันนี้อาจจะเป็นคำใหม่นักเรียนนะคะ horse riding horse นะคะ HORSE นะคะ horse แปลว่าม้าเนาะ riding คำนี้แปลว่าขี่นะคะ ก็คือกีฬาขี่ม้านั่นเอง แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ cycling แปลว่ากีฬาปั่นจักรยานนั่นเอง กีฬาอะไรคะ การแข่งขันการขี่จักรยานอะเนาะ อ่ะ คำศัพท์บางคำเนาะ จะอยู่ในบทเรียนอยู่แล้ว บางคำอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามานักเรียนก็ถือว่าเป็นการศึกษาเพิ่มเติมเนาะ ครูฝนมีอีกหนึ่งสไลด์ อันนี้สไลด์นี้ก็จะเห็นชัดเจนหน่อยนะคะ กีฬาแรกเลย soccer soccer หรือถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือฟุตบอล soccer นะคะ เราจะใช้เรียกที่อเมริกาค่ะ อเมริกาเราจะเรียกกีฬาชนิดนี้ว่า soccer แต่ถ้าเป็นอังกฤษเราจะเรียกว่าฟุตบอลเนาะ โอเคไหมคะ แต่มันคือกีฬาชนิดเดียวกันนะ ต่อไปบาสเกตบอลนะคะ เบสบอล เทนนิส อันนี้ swim ค่ะ การว่ายน้ำนะคะ table tennis ก็คือปิงปองเนาะ ฮูลาฮูปนะคะ แล้วก็วอลเลย์บอลนะคะ กีฬาพวกนี้นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแล้วก็เคยเล่นกันหมดแล้วนะคะ ยกเว้นเบสบอล อันนี้อาจจะไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทยสักเท่าไหร่ แต่ต่างประเทศนะคะ ถ้านักเรียนดูทำไมคะ คลิปวิดีโอในต่างประเทศแบบนี้พวกกีฬาก็จะสังเกตว่าจะมีกีฬาเบสบอลนะคะ ซึ่งต่างประเทศจะนิยมกันมากนะคะ ประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ อ่ะ คราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสปอร์ตนะคะ เรื่องของกีฬาเนาะ คราวนี้เราจะพูดถึง sport equipment บ้างนะคะ อุปกรณ์กีฬาบ้าง อุปกรณ์กีฬานะคะ อันนี้ครูฝนก็ยกตัวอย่างมาคร่าวๆเนาะ ก็จะมี ice skate ก็คือรองเท้าอะไรคะ รองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนั่นเอง Glove นะคะ glove ก็คือถุงมือ จะใช้ในกีฬาที่เรียกว่าอะไรคะ เบสบอลนะคะ ต่อไป bat bat นักเรียนอาจจะบอกว่าครูมันแปลว่าค้างคาว อันนี้ไม่ใช่นะคะ ในกรณีนี้ถ้าพูดถึงอุปกรณ์กีฬา bat ก็คือไม้ตีอะค่ะ ไม้ตีเบสบอลนะคะ ต่อไป boots B O O T S boot ก็คือรองเท้าที่มีแบบว่าหุ้มข้อขึ้นมาค่ะ ที่ข้อสูงๆนะคะ ต่อไป B A L L ball นะคะ ball หรือฟุตบอล หรือลูกบอลที่เราเรียกเป็นภาษาไทยถูกไหมคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ball เนาะ racket racket แปลว่าไม้เทนนิสนะคะ หรือจะแปลว่าไม้แบดก็ได้ ลักษณะทรงเป็นแบบนี้เนาะ เป็นคล้ายๆตะข่ายแบบนี้ แล้วก็ก้านยาวๆแบบนี้นะคะ goggle goggle แปลว่าแว่นตาค่ะ แว่นตานะคะ ไม่ใช่แว่นตาแบบปกตินะคะ เป็นแว่นตาสำหรับเหมือนกันลมกันน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเรียกแว่นตาทรงแบบนี้ว่า goggles นะคะ แล้วก็ skis ก็คืออุปกรณ์ที่แบบเล่นสกีอะค่ะ helmet อันนี้นะคะ helmet แปลว่าหมวกกันน็อกนะคะ H E L E M T helmet นะคะ แปลว่าหมวกกันน็อก แล้วก็ hockey stick ลักษณะคล้ายๆทำไหมคะ เหมือนไม้กอล์ฟแต่ไม่ใช่นะคะ นักเรียนรู้จักกีฬาฮอกกี้ใช่ไหมคะ ที่จะเล่นบนน้ำแข็งอะค่ะ แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยลูกไปข้างหน้านะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นอุปกรณ์ค่ะ เราเรียกว่า hockey stick นะคะ คราวนี้ question time นะคะ เรามาถึงเรื่องของเวลาเราถามคำถามกันบ้าง วันนี้นะคะครูฝนมีคำถามมาค่ะ สอนหนึ่งคำถามก็คือ What sport do you like? ลองอ่านตามครูฝนนะคะ What sport do you like? อันนี้หมายความว่าคุณชอบกีฬาอะไร เป็นคำถามที่นักเรียนสามารถนำไปถามเพื่อนได้นะคะ อยากจะรู้ว่าเพื่อนชอบกีฬาอะไรถูกไหม นักเรียนก็ถามเพื่อนเลย What sport do you like? โอเคไหมคะ เวลาเราตอบง่ายมากเลย I like แล้วก็ตามด้วยกีฬาที่ชอบ เช่นตัวอย่างให้มาเลย I like football ฉันชอบกีฬาฟุตบอล ถูกไหมคะ หรือถ้านักเรียนอาจจะเปลี่ยนจากฟุตบอลเป็นแบดมินตันก็ได้ นักเรียนก็จะบอกว่า I like badminton โอเคไหมคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปประโยคข้างล่าง สังเกตว่าครูเพิ่มตัวสีแดงเข้ามา ตัวสีแดงคำนี้อ่านว่า don't มีความหมายที่แปลว่าไม่ ถูกไหมคะ อยู่ในประโยคปฏิเสธ แปลว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ถ้ามีคำว่าไม่หรือมีคำว่า don't ในประโยคแปลว่าต้องไม่ ต้องปฏิเสธ ต้องไม่ชอบ ถูกไหมคะ เวลาเราจะบอกว่าเราไม่ชอบกีฬาอะไร ก็เพียงแค่เขียนหรือตอบว่า I don't like แล้วก็ตามด้วยกีฬาที่ไม่ชอบ เช่น I don't like football หรือถ้าเราไม่ชอบกีฬาว่ายน้ำก็ I don't like swimming แบบนี้ค่ะ ง่ายมากเลยเนาะ คราวนี้ครูฝนมีโจทย์มาให้กับรูปภาพ นักเรียนลองตอบคำถามในใจเนาะครูฝนจะถามนักเรียนว่า What sport do you like? นักเรียนดูจากภาพ แปลว่าทำไมคะ นักเรียนต้องชอบเล่นแบดมินตันแน่เลย จะตอบว่าไงว่าชอบเล่นแบดมินตัน นักเรียนอาจจะได้คำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ ค่ะคำตอบก็ต้องตอบว่า I like แล้วก็ตามด้วยชนิดกีฬาใช่ไหมคะ ซึ่งในที่นี้เป็นรูปแบดมินตัน นักเรียนก็จะตอบว่า I like badminton ถูกไหมคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เรามาลองแต่งประโยคเองบ้าง สไลด์อันนี้นะคะ ในใบงานนี้ครูฝนไม่ได้ให้ไว้นะคะ อันนี้คือให้ลองทำกันไปพร้อมๆกัน แต่นักเรียนสามารถลองหัดเขียนหรือแต่งประโยคได้นะคะ ในสมุดหรือกระดาษ อะไรก็ได้นะคะ ลองแต่งเนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ เขาให้ชนิดกีฬามานะคะ เขาถามว่า which sport do you like? คุณชอบกีฬาชนิดไหน เขาให้กีฬามาค่ะ ประมาณ เท่าไหร่คะเนี่ย one two three four five six seven eight nine ten 11 12 อ่ะ ให้มา 12 ชนิดกีฬา เขายกตัวอย่างมาให้ 2 อัน ก็คือ I like football กับ I don't like running ถูกไหมคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกีฬาชนิดอื่นๆกัน อันแรกเลย อันนี้นะคะ น่าจะเป็นเหมือนกีฬาคล้ายๆ มวยปล้ำหรือซูโม่ใช่ไหมคะ อ่ะเขาให้ติ๊กเครื่องหมายถูกมา ถ้าจะบอกว่า เราชอบกีฬาสมมติกีฬานี้น่าจะแปลว่าคำว่าซูโม่เนาะ เพราะฝนเห็นในตัวอย่างที่เขาให้มาคือคำว่าซูโม่ถูกไหมคะ ถ้าบอกว่าฉันชอบกีฬาซูโม่จะตอบว่าไง I like sumo ถูกไหมคะ เออนักเรียนก็เขียนเลย I like แล้วก็ตามด้วยคำว่าซูโม่เนาะ ต่อไป ข้อที่ 4 นะคะ รูปนี้เหมือนน่าจะกำลังโยนโบว์ลิ่งอยู่ใช่ไหมคะ มีเครื่องหมายผิด หมายความว่าต้องไม่ชอบแน่เลยใช่ไหมคะ ถ้าจะบอกเราไม่ชอบเราจะบอกว่าอะไร I don't like หนูก็เขียนคำนี้ไปเลย I don't like แล้วก็คำว่า bowling นี่เนาะอันนี้ก็เติมคำนี้ไปเลยว่า bowling เติมลงไปเลยถูกไหมคะ อ่ะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นกีฬาเบสบอลนะคะ เบสบอล คำไหนเบสบอล คำนี้ใช่ไหมคะ เบสบอล ถูกไหม นักเรียนต้องเอาประโยค นี่คำนี้มาแต่งประโยคค่ะ นักเรียนก็ตอบไปเลย I like แล้วก็คำนี้ค่ะ baseball เติมลงไปข้างหลัง โอเคไหมคะ ต่อไป รูปนี้เขากำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่ แล้วเขาน่าจะชอบเล่นบาสเกตบอลด้วย นักเรียนก็ตอบไปเลยว่าอะไรคะ I like แล้วก็คำว่า basketball โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ น่าจะเป็นกีฬายูโดใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอ่านยูโด นี่คำนี้ J U D O เขาชอบเล่นยูโดใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบไปเลย I like judo โอเคไหมคะ ต่อไปภาพนี้นะคะกำลังเล่นเทนนิสอยู่นักเรียนแต่ถ้าจะไม่ชอบใช่ไหมคะ
ตัวนี้ก็เอาทีม
เพราะเขาใส่เครื่องหมายผิด เราก็ต้องใส่นี่เลยค่ะ I don't like แล้วก็ตามด้วยคำว่าเทนนิส นักเรียนก็เขียนไปเลยเนาะ ต่อไป คนกำลังว่ายน้ำเห็นไหมคะ คนกำลังว่ายน้ำอยู่ แล้วเขาน่าจะชอบด้วย คำว่าว่ายน้ำคือคำว่า swimming คำนี้ค่ะ นักเรียนก็แต่งประโยคไปเลย I like แล้วก็คำว่า swimming ลงไปนี่เลยนะคะ ฉันชอบว่ายน้ำ ต่อไปคุณยายนะคะกำลัง jogging อยู่ คำไหนเอ่ย jogging คำนี้นะคะ jogging jogging นะคะ นักเรียนคะ คุณยายน่าจะไม่ชอบ jogging จะตอบว่าอะไรล่ะ I don't like แล้วก็ตามด้วยคำว่า jogging หนูก็ใส่ตรงนี้ไปเลยเนาะ ต่อไปกอล์ฟนะคะ เขากำลังเล่นกอล์ฟอยู่ ชอบไหมชอบ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูก ถูกไหมคะ กอล์ฟคำไหนเอ่ย G O L F นะคะ กอล์ฟนะคะ นักเรียนก็เติมไปเลย อะไรคะ
คู่นะครับ
I like แล้วก็คำว่ากอล์ฟ โอเคไหมคะ ต่อไปจิมนาสติกนะคะ นี่จิมนาสติกนะคะ นักเรียนก็เติมไปเลย I like แล้วก็จิมนาสติก นี่นะคะคำนี้ ง่ายไหม ง่ายนะคะ นักเรียนลองทำไหมคะ ลองทำที่บ้านเนาะ ใบนี้ไม่ได้มีในแบบฝึกหัดค่ะ แต่ทำไมคะ นักเรียนสามารถลองทำได้นะคะที่บ้าน ลองทำในสมุดหรือจดในเศษกระดาษก็ได้ ลองแต่งประโยคนะคะ เกี่ยวกับภาพเหล่านี้เนาะ ค่ะโอเคค่ะ
ตัวที่
นี่ก็คือเนื้อหาของสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของสปอร์ตแล้วก็ Equipment นะคะ ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ โอเค see you next time บ๊ายบาย
ก็ตัวอย่างไทยเลย